กราบสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ พวกเรา อี ซี ไอ Soccer นะกลับมาเจอกันอย่างนี้ก็แสดงว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด มีคิวลงทำการแข่งขันนะครับ โดยที่คืนวันนี้ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก็จะเจอกับ อาร์เซนอลนะครับ สถิติการพบเจอกัน ก็ต้องถือว่า ในยุคของโซชากับอาร์เตต้านะครับถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวในการทำทีมนะ แต่เพียงแต่ว่าผู้มาเยือนอย่างอาร์เตต้าในวันนี้อาวุธค่อนข้างที่จะไม่ครบมือนะครับ วิลเลียนน่าจะมีอาการบาดเจ็บนะ ดาวิดลุยก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นทีมของอาร์เตต้าน่าจะมาในสภาพที่ค่อนข้างที่จะเป็นรองทั้งแนวรุกแล้วก็แนวรับนะครับ ตรงกันข้ามกับเจ้าบ้านที่ตอนนี้น่าจะมีความมั่นใจเกินร้อยหลังจากที่เอาชนะทีมใหญ่มาได้ทั้งไลป์ซิกแล้วก็ เปแอสเช นะครับ โดยเฉพาะความมั่นใจของผู้เป็นกุนซือนะ จัดทีมชุดไหนก็คิดว่าน่าจะมั่นใจเกินร้อยนะครับสำหรับโอเลกุน่าโซชา ส่วนตัวของโซชาสถิติเขาก็มักจะทำได้ดีกับทีมใหญ่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่พลาดแต้มสำคัญสำคัญเสมอเนี่ยก็มักจะไปพลาดให้ทีมขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนะครับสิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของโซชาก็ไม่คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักนะครับ เพราะว่าเดาใจไม่ถูกจริงๆนะ เพราะว่าตำแหน่งลูกรักเนี่ยวิกตอร์ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็น่าจะได้ยืนอยู่แล้วนะครับ คู่กลางจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมกับลูกรักอย่างพอล ป็อกบานะ ตามที่สื่อคาดการณ์เนี่ยเขาว่าจับยัดลงมากันทั้งสามคนเลยนะครับ พอล ป็อกบา แม็กโทมิเน เฟร็ดนะจะยืนตำแหน่งยังไงผมก็ยังงงๆอยู่ โดยที่ก็ยังมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ คอยทำเกมลุกอยู่ข้างหลังอองโตนี่ มาเซียล แล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดนะครับ อันดับปัจจุบันตอนนี้แมนยูอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ แล้วก็อาร์เซนอลอยู่อันดับที่สิบสอง ความน่าจะเป็นของเกมนะครับ ผมว่าด้วยกำลังใจนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้นะครับ ก็ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ตามลุ้นตามเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคืนนี้ ส่วนคู่อื่นลีกอื่นที่ผมให้ความสนใจก็ผมสนใจเอซีมิลานนะครับ ที่คืนนี้จะต้อง ออกไปเยือนอูดิเนเซ่นะ ก็จะเป็นศึกกันโชเซเรียอานะครับ ผมว่าทีมของเจ้าหลาเนี่ยจะสามารถเอาชนะเจ้าบ้านได้ เกินระยะที่ต่อไว้ให้นะ ก็เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เชียร์บอลกันให้สนุกนะครับ แล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่สำหรับ คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ พวกเรา อี ซี ไอ Soccer กราบสวัสดีครับ